Skill Double Touch มีลักษณะคือการแตะบอล 1-2 ด้วยข้างเท้าด้านใน จากซ้ายไปขวาหรือจะเริ่มจากขวาไปซ้ายก็ได้ เพื่อเปลี่ยนทิศทางบอลด้วยความรวดเร็ว เป็นการครองบอลแบบแตะบอลหลอก 2 จังหวะ คล้ายๆเหมือนจะก้าวกระโดดไปมาแล้วเลี้ยงบอลหลบไปด้านข้าง ตัวอย่างที่ 1 จะเป็นการ Double Touch หลบไปทางด้านขวา เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วต่ำ จากนั้นให้แตะปุ่ม Dash หนึ่งที ปัดปุ่มควบคุมด้วยความรวดเร็ว ในลักษณะ 45 องศาไปทางด้านขวาของนักเตะ ตัวอย่างที่ 2 จะเป็นการ Double Touch หลบไปทางด้านซ้าย เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วต่ำ จากนั้นให้แตะปุ่ม Dash หนึ่งที ปัดปุ่มควบคุมด้วยความรวดเร็วในลักษณะ 45 องศาไปทางด้านซ้ายของนักเตะ ตัวอย่างที่ 3 จะเป็นการ Double Touch หลบไปทางด้านใดก็ได้ จากการปัดปุ่มแบบตรงๆ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วต่ำ จากนั้นให้แตะปุ่ม Dash หนึ่งที ปัดปุ่มควบคุมด้วยความเร็วแบบตรงๆ ไปทางด้านหน้าของนักเตะ